สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องร้อนๆในสภาที่เพิ่งเกิดขึ้นไปไม่นาน เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ใช่เลยครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2568 นี่เป็นอีกวันประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยนะ มีเรื่องให้ลุ้นกันตลอด
ใช่ค่ะ วันนั้นมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญถึง 3 ฉบับพร้อมกันเลย ทั้งของพรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทย
หลักๆ ทั้ง 3 ร่างเนี่ยก็มีเป้าหมายคล้ายกัน คืออยากจะเปิดทางให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยตั้งส.ส.ร.ขึ้นมา
ก็คือแก้ไขมาตรา 256 แล้วก็เพิ่มหมวด 151 เข้าไปว่าด้วยส.ส.ร.หรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
แต่ถึงเป้าหมายจะเหมือนกันนะ ไอ้ตรงรายละเอียดนี่แหละที่ต่างกัน วิธีการได้มาซึ่งส.ส.ร.กระบวนการยกร่างอะไรพวกนี้
ซึ่งความต่างตรงนี้ก็เลยนำไปสู่การลงมติที่แบบโอ้โห เข้มข้น พลิกไปพลิกมา น่าติดตามมาก
ใช่เลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกก่อนเลยดีไหมการลงมติวาระหนึ่งรับหลักการ
ได้เลยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขการผ่านวาระแรกนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะ
ไม่หมูเลย ต้องผ่าน 2 อย่าง อย่างแรกคือ เสียงเห็นชอบรวมกัน สส สว ต้องเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาทั้งหมด ก็คือ 345 เสียงขึ้นไป
แล้วก็ยังมีด่านสวอีก
สำคัญมากเลยด่านนี้ ในเสียงที่เห็นชอบเกินครึ่งนั้นน่ะ ต้องมีเสียงสวด้วยนะ ไม่น้อยกว่า1ใน 3 ของสวทั้งหมด
1 ใน 3 ก็คือ 66 เสียง
ถูกต้องต้องมีสวหนุนอย่างน้อย 66 เสียง ถึงจะผ่านวาระแรกได้
แล้วผลวันนั้นเป็นไงบ้างคะ ผ่านกันหมดไหม
ผลออกมามีผ่านแค่ 2 ร่าง เริ่มที่ร่างของพรรคประชาชนก่อน อันนี้เสนอโดยคุณพริษฐ์ วัชรสินธุ
ไอติมพริษฐ์ใช่ไหมคะ
ใช่ ร่างนี้ได้เสียงเห็นชอบไปเยอะนะ 568 เสียง เกินครึ่งสบายๆ
แล้วเสียงสวล่ะคะ ถึง 66 ไหม
ถึงสิ ได้ไปทั้ง 108 เสียง เกินเกณฑ์ขั้นต่ำมาพอสมควรเลย ร่างนี้ก็ผ่านฉลุย
อีกร่างที่ผ่านก็คือของพรรคภูมิใจไทย
อันนี้เสนอโดยหัวหน้าพรรคเองเลย คุณอนุทินชาญวิรากุล ร่างนี้ยิ่งกว่าผ่านฉลุยอีก
เหรอคะ เป็นไง
ได้เสียงเห็นชอบรวมไป 629 เสียง สูงสุดเลยนะ แล้วเสียงสวก็เยอะสุดด้วย ได้ไป 167 เสียง
โอ้โห ผ่านสบายๆ ทั้งสองเงื่อนไขเลย
ใช่ แต่ที่พลิกความคาดหมายนิดหน่อยคือร่างของพรรคเพื่อไทย
อ้าว เพื่อไทยไม่ผ่านเหรอคะ ทั้งที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
ร่างนี้เสนอโดยคุณชูศักดิ์ ศิรินิล ได้เสียงเห็นชอบรวม 521 เสียงนะ ซึ่งก็เกินกึ่งหนึ่ง
เกินนี่นา แล้วทำไมไม่ผ่านล่ะคะ
ปัญหาอยู่ที่เสียงสวไง
อ๋อ ไม่ถึง 66 เสียง
ใช่เลย ได้สวหนุนแค่ 60 เสียง ขาดไป 6 เสียง ร่างนี้ก็เลยตกไปในวาระแรก
โห เสียดายแทนเลย ขาดไปนิดเดียวเอง
ก็น่าผิดหวังแหละสำหรับเพื่อไทย แต่พอร่างตัวเองตกไปนะ เขาก็ประกาศท่าทีเลย
ว่ายังไงคะ
ก็บอกว่ายังมุ่งมั่นจะแก้รัฐธรรมนูญต่อไป แล้วที่สำคัญคือจะหันไปสนับสนุนร่างของพรรคประชาชนแทน
อ๋อ เพื่อรักษาหลักการเรื่องส.ส.ร.ที่ยึดโยงกับประชาชนไว้
ถูกต้อง เพราะจุดยืนเรื่องส.ส.ร.ของประชาชนกับเพื่อไทยค่อนข้างคล้ายคลึงกันอยู่แล้ว
การตัดสินใจของเพื่อไทยตรงนี้น่าจะมีผลต่อมาเยอะเลยสิคะ
มีผลมาก เพราะพอมีร่างผ่านวาระแรกมาสองร่าง คือของประชาชนกับภูมิใจไทย มันก็ต้องมาถึงขั้นตอนต่อไป
คือต้องเลือกเมื่อตัดและร่าไหลเป็นร่างหลักในการพิจารณาชั้นกมธ.ใช่ไหม
ใช่เลย และไอการลงมติเลือกร่างหลักนี่แหละ จุดพีคของวันนั้นเลย
เล่าเลยค่ะ อยากฟังแล้ว
ตอนแรกลงคะแนนกันแบบผสมผสานนะ คือส่วนใหญ่กดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก็มีบางส่วนที่บัตรอาจจะมีปัญหา ก็ให้ขานชื่อเอา
แล้วผลเป็นไงคะ
ผลจากเครื่องกดบัตรออกมานี้ ฮือฮากันทั้งสภา เสมอกันเป๊ะ 290 ต่อ 290 เสียง
โห เสมอเลยเหรอ
ใช่ แต่ยังไม่จบแค่นั้น พอรวมคะแนนที่มีการขานชื่อเข้าไปด้วยนะ
ใครชนะคะ
ร่างของพรรคภูมิใจไทย ชนะไปแบบหวุดหวิดมาก 297 ต่อ 292 เสียง
ต่างกันแค่ 5 คะแนนเอง
ใช่ ตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าเอาละ ร่างภูมิใจไทยได้เป็นร่างหลักแล้วล่ะ
แต่เรื่องไม่จบง่ายๆ
ไม่จบสิ พอผลออกมาแบบนี้ปุ๊บ ฝั่งเพื่อไทยกับประชาชนก็ลุกขึ้นเลย
มีใครบ้างคะ
ก็มีสสเพื่อไทยอย่างคุณวัชรพลขาวขำ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วก็ฝั่งประชาชน คุณณัฐวุฒิบัวประทุม เสนอยติเลย ขอให้นับคะแนนใหม่
ให้เหตุผลว่าอะไรคะ
ก็บอกว่าคะแนนมันห่างกันน้อยมากแค่ 5 เสียงเอง แล้วการลงคะแนนมันมี 2 ระบบ ทั้งกดบัตร ทั้งขานชื่อ อาจจะมีความสับสนคลาดเคลื่อนได้ ขอให้ลงใหม่เพื่อนับให้ชัดเจนไปเลย
แล้วฝั่งภูมิใจไทยว่าไงคะ ยอมไหม
โห ไม่ยอมสิ คุณกรวีปริศนานันทกุลก็ลุกขึ้นค้านทันที บอกว่าการขอนับใหม่น่ะ ควรจะแค่ตรวจดูว่านับถูกไหม มีใครกดซ้ำซ้อนหรือเปล่า ไม่ใช่ให้ลงมติใหม่ทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจ คือถ้าผลไม่ถูกใจแล้วขอโหวตใหม่เรื่อยๆมันก็จะไม่เป็นบรรทัดฐานที่ดี
ใช่ เขาแย้งว่านับใหม่คือเอากองเดิมมานับ ไม่ใช่โหวตใหม่เลย
กลายเป็นเรื่องถกเถียงกันใหญ่โตเลยสิคะ
ใช่ และสุดท้ายภาระก็ไปตกอยู่ที่ท่านประธานรัฐสภา คุณวันมูฮัมหมัดนอมทา
แล้วท่านประธานว่ายังไงคะ
ท่านก็วินิจฉัยโดยอ้างข้อบังคับการประชุมข้อ 58 บอกว่าถ้าผลคะแนนมันต่างกันน้อยๆเนี่ยไม่เกิน 20-30 เสียง สมาชิกเสนอให้นับคะแนนใหม่ได้
เราต้องนับยังไงคะ
ต้องใช้วิธีลงคะแนนเปิดเผย คือการขานชื่อทีละคน ซึ่งประธานก็ยอมรับว่ามันใช้เวลานานแหละ แต่เมื่อคะแนนมันห่างแค่ 5 เสียง ข้อบังคับก็เปิดช่องให้ทำได้ ก็เลยวินิจฉัยให้ลงคะแนนใหม่ทั้งหมดโดยการขานชื่อ
โอ้โห ต้องขานชื่อกันใหม่หมดเลย บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงคะ
ตึงเครียดมากกดดันสุดๆ การขานชื่อนี่กินเวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมงนะ ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงได้
นานเหมือนกันนะ
นานสิ มีสสประชาชนบางคนถึงกับเอามือถือมาไลฟ์สดการนับคะแนนเลย
จริงเหรอคะ
จริง แล้วขนาดคุณอนุทินเองตอนแรกออกจากสภาไปแล้วนะ พอรู้ว่าต้องโหวตใหม่ รีบกลับเข้ามาเลยเพื่อให้ทันลงคะแนน
สุดยอด แล้วผลการลงมติใหม่ด้วยการขานชื่อล่ะคะ ใครชนะ
พลิก
พลิกยังไงคะ
ร่างของพรรคประชาชนชนะไป 300 เสียง ส่วนร่างภูมิใจไทยได้ 287 เสียง
กลับมาชนะ 13 คะแนน
ใช่ พลิกกลับมาชนะได้
อะไรทำให้ผลมันพลิกกลับมาได้ขนาดนั้นคะ
หลักๆ เลยก็คือเสียงสสเพื่อไทยนี่แหละ ที่ทำตามที่ประกาศไว้ คือมาโหวตให้ร่างประชาชน
แล้วก็มีพรรคอื่นอีกไหมคะ
ก็มีเสียงจากพรรคประชาชาติแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาด้วย ที่เทคะแนนมาให้ร่างประชาชนเหมือนกัน
ก็เลยทำให้คะแนนพลิกกลับมาได้
ถูกต้อง สรุปสุดท้ายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชน โดยคุณพริษฐ์ก็เลยได้เป็นร่างหลังไป
ตอนประกาศผลบรรยากาศเป็นไงคะ
สสประชาชนนี่ดีใจกันเห็นได้ชัดเลย มีปรบมือเสียงดัง ซึ่งปกติในสภาไม่ค่อยทำกันนะ จนคุณชาดาไทยเศรษฐ์วิปรัฐบาล ต้องลุกขึ้นทักท้วงว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ก็เป็นอันว่าได้ร่างหลักแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือตั้งกมธ.ใช่ไหมคะ
ใช่ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา 43 คน สส 31 คน สว 12 คน
สัดส่วนพรรคในกมธ.เป็นไงคะ
พรรคเพื่อไทยกับประชาชนได้โควต้าไปพรรคละ 9 คนเท่ากัน แต่ก็ต้องจับตาดูองค์ประกอบรวมๆในกมธ.นะ เพราะถ้าสวกับสสรัฐบาลเดิมเขารวมกัน ก็ยังถือว่าเสียงข้างมากอยู่ดี
เส้นทางยังอีกยาวไกลจริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นการต่อสู้ที่เข้มข้นขนาดนี้แล้ว อยากจะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังมากขึ้นว่าทำไมถึงต้องผลักดันแก้รัฐธรรมนูญกันขนาดนี้ โดยเฉพาะมุมมองจากพรรคประชาชน ในฐานะเจ้าของร่างหลัก คุณพริษฐ์เขาอภิปรายไว้น่าสนใจมากใช่ไหมคะ
น่าสนใจมากเลย จุดยืนหลักที่คุณพริษฐ์เสนอคือ รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมทางประชาธิปไตยตั้งแต่ต้น
ยังไงคะ
ก็มันเชื่อมโยงกับการรัฐประหารไง กระบวนการร่างการทำประชามติ ก็มีคำถามเยอะเรื่องความเสรีความเป็นธรรม แล้วเนื้อหาหลายมาตราก็ไม่ค่อยจะสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยเท่าไหร่
เขาได้ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้าง
มีสิ เขาชี้ให้เห็นเลยว่าประเทศเสียอะไรไปบ้างภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ อย่างแรกคือกลไกตรวจสอบถ่วงดุลมันอ่อนแอลง
เช่นอะไรบ้างคะ
พวกองค์กรอิสระทั้งหลาย สตง กกต ปปช ถูกตั้งคำถามเรื่องประสิทธิภาพความโปร่งใสบ่อยๆ จำพวกคดีนาฬิกาเพื่อน แหวนแม่อะไรพวกนี้ได้ไหม
อ๋อ จำได้ค่ะ
นั่นแหละ แล้วก็มีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูง ยุบพรรคตัดสิทธิ์นักการเมืองย้อนหลัง สสย้ายพรรคกันง่าย ไม่สนเสียงประชาชน
แล้วก็มีเรื่องอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลย ชัดสุดก็ สวแต่งตั้งนี่แหละ อำนาจเยอะ แต่ที่มาไม่ยึดโยงกับประชาชนเลย คุณพริษฐ์เปรียบเทียบได้เจ็บแสบมากนะ เขาบอกว่าโอกาสที่คนทั่วไปจะได้เป็นสวชุดเฉพาะกาลน่ะ ยากกว่าถูกหวยรางวัลที่1 70 ครั้งติดกันอีก
โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลย
แล้วก็มีปัญหาเรื่องอำนาจงบประมาณของท้องถิ่นที่ยังจำกัดอยู่
ยังมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
มีเรื่องสิทธิเสรีภาพด้วย พวกนักกิจกรรมที่อาจจะไม่ได้รับสิทธิประกันตัว นักวิชาการ สื่อถูกฟ้องปิดปาก หรือการรับฟังความเห็นประชาชนในโครงการใหญ่ ๆ ที่บางทีก็ดูเหมือนทำไปตามพิธี
ฟังดูปัญหาเยอะเหมือนกันนะ
คุณพริษฐ์เขาสรุปเชื่อมโยงปัญหาพวกนี้กับวิกฤต 3 ด้านที่ประเทศไทยเจออยู่ตอนนี้ แล้วเขามองว่ารัฐธรรมนูญ 60 มีส่วนทำให้เกิดวิกฤตพวกนี้ด้วย
วิกฤตอะไรบ้างคะ
1. วิกฤตประชาธิปไตยถดถอย สถาบันการเมืองคนเชื่อถือน้อยลง อำนาจตัดสินใจสุดท้ายไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระที่ประชาชนไม่ได้เลือก
2ละคะ
2. วิกฤตนโยบายสาธารณะล้าหลัง รัฐบาลอาจจะมัวแต่ไปรับมือเรื่องการเมือง เรื่องนักร้อง จนไม่มีสมาธิ แรงจูงใจพอจะผลักดันนโยบายดีๆ เพื่อประชาชน เพราะความอยู่รอดอาจจะไม่ได้ขึ้นกับความพอใจของประชาชนอย่างเดียว
แล้ว 3 คือเรื่องทุจริต
ใช่ วิกฤตทุจริตเรื้อรัง ถึงจะบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง แต่เอาเข้าจริงก็ดูเหมือนปราบได้แค่บางกลุ่ม คะแนนความโปร่งใสก็ไม่ได้ดีขึ้น ประชาชนก็ถอดถอนคนโกงได้จริง
ชัดเจนมาก แล้วเขามีตอบข้อโต้แย้งที่คนชอบพูดถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไหมคะ
มี อย่างประเด็นคลาสสิกเลย แก้รัฐธรรมนูญ หรือแก้ปัญหาปากท้องก่อนดี
อ๋อ อันนี้ได้ยินบ่อย
คุณพริษฐ์ก็แย้งว่า การเมืองไม่นิ่งมันกระทบเศรษฐกิจนะ นักลงทุนไม่เชื่อมั่น คอร์รัปชันก็สูญเสียงบประมาณไปเปล่าๆ แล้วถ้าการเมืองต้องพึ่งทุนใหญ่ นโยบายเพื่อคนส่วนใหญ่มันก็ออกยาก
แล้วที่ชอบบอกว่าปัญหาอยู่ที่คนไม่ใช่รัฐธรรมนูญแล้วค่ะ
อันนี้เขาก็ตอบว่า รัฐธรรมนูญมันเป็นกติกา เป็นโครงสร้างมันกำหนดแรงจูงใจกำหนดพฤติกรรมนักการเมืองได้นะ อย่างเรื่องย้ายพรรคเรื่องที่มาสวนี่ชัดเลย
แล้วถ้ากลัวว่าร่างใหม่อาจจะแย่กว่าเดิมล่ะ
เขาก็บอกว่าร่างใหม่มันจะใช้ได้ก็ต้องผ่านประชามติจากประชาชนก่อนอยู่ดี ประชาชนเป็นคนตัดสินใจสุดท้าย
สุดท้ายทำไมต้องร่างใหม่ทั้งฉบับ ทำไมไม่แก้รายมาตราไป
เขาเปรียบเทียบเหมือนบ้านน่ะ ถ้าโครงสร้างบ้านมันมีปัญหาหลายจุด เชื่อมกันไปหมด การไปปะผุทีละจุดมันอาจจะไม่พอ แถมซับซ้อนด้วย สู้สร้างบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรง ให้ทุกคนมาช่วยกันออกแบบตั้งแต่ต้นอาจจะดีกว่า
เปรียบเทียบได้ดีค่ะ
ใช่ บทสรุปของเขาก็คือ รัฐธรรมนูญเหมือนอากาศ มองไม่เห็น แต่สำคัญมาก แล้วรัฐธรรมนูญ 60 ในมุมมองเขา มันเหมือนอากาศเป็นพิษ ก็ถึงเวลาต้องมาสร้างบ้าน หรือรัฐธรรมนูญหลังใหม่ที่เป็นของทุกคนจริง
ฟังเหตุผลแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมเขาถึงอยากจะสร้างใหม่ ทีนี้มาดูตัวร่างหลักของพรรคประชาชนกันบ้าง ว่าเสนอให้มีกลไกการร่างยังไง โดยเฉพาะที่บอกว่าพยายามจะ balance หลาย ๆ อย่าง
ใช่ ร่างนี้เสนอให้มี2องค์กรหลักนะ คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือกมธ.ยกร่าง 35 คน กับสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญอีก 100 คน
เอากมธ.ยกร่าง 35 คนก่อน กลุ่มนี้แหละที่จะเป็นคนเขียนจริง ๆ ใช่ไหมคะ ที่มาเป็นยังไง
ซับซ้อนนิดหน่อยนะ แต่เขาพยายามตอบโจทย์หลายด้าน คือมี2ขั้นตอน ขั้นแรกให้ประชาชนเลือกตั้งทั่วประเทศเลย
เลือกยังไงคะ
ให้คนลงสมัครเป็นทีม ทีมละ 35 คน เหมือนเลือกบัญชีรายชื่อพรรคนั่นแหละ ประชาชนก็ดูนโยบาย ดูแนวคิด แล้วเลือกมา 2 ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด รวมเป็น 70 คน
โอเค ประชาชนเลือกผู้เข้ารอบ 70 คนก่อน แล้วขั้น 2ล่ะคะ
ขั้น 2 ให้สสกับสวในรัฐสภา มาคัดเลือกจาก 70 คนนี้ ให้เหลือ 35 คนสุดท้าย
อ้าว แล้วสสสวจะเลือกยังไง ไม่ใช่ว่าเสียงข้างมากเอาไปหมดหรอ
ไม่ใช่ เขาออกแบบระบบสัดส่วนไว้ คือสสหรือสว ต้องรวมกลุ่มกันให้ได้อย่างน้อย 20 คน ถึงจะมีสิทธิ์เสนอชื่อคนจาก 70 คนนั้น มาเป็นกมธ.ได้ 1 คน
อ๋อ หมายความว่าพรรคเล็ก หรือกลุ่มสวที่มีความคิดต่าง ก็มีโอกาสเสนอคนของตัวเองได้ ไม่ใช่พรรคใหญ่กินรวบ
ถูกต้อง เขาพยายามให้มันสะท้อนความหลากหลายในสภา แล้วก็ป้องกันการผูกขาดโดยเสียงข้างมาก
เป็นระบบสองชั้นที่น่าสนใจดีค่ะ แล้วอีกองค์กรล่ะคะ สภาที่ปรึกษา 100 คน มาจากไหน ทำหน้าที่อะไร
อันนี้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในแต่ละจังหวัดเลย แต่ละจังหวัดมีได้ 1-5 คนแล้วแต่ประชากร
หน้าที่เขาคืออะไรคะ
เป็นเหมือนหูตาปากของประชาชนทั่วประเทศ คอยรวบรวมความเห็น ข้อเสนอแนะจากพื้นที่ต่างๆ แล้วเอามาบอกกมธ.ยกร่าง หรือบอกสภาบอกหน่วยงานอื่น
แต่ไม่ได้มีอำนาจเขียนร่างเองใช่ไหม
ไม่มี เป็นแค่ที่ปรึกษาสะท้อนเสียงประชาชนเฉยๆ
แล้วเรื่องเวลามีจำกัดไหมคะว่าต้องทำให้เสร็จเมื่อไหร่
มีกมธ.ยกร่าง 35 คนมีเวลา 270 วัน หรือประมาณ 9 เดือนในการทำร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จ
แล้วพอร่างเสร็จแล้วไงต่อคะ
ก็ส่งให้รัฐสภา สสสวดูภายใน 15 วัน แต่มีเงื่อนไขสำคัญนะ
คืออะไรคะ
รัฐสภาทำได้แค่โหวตเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบทั้งฉบับ ห้ามแก้เลย
อ้าว แก้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ ถ้าเสียส่วนใหญ่ของรัฐสภา ซึ่งก็ต้องมีสว1ใน 3 กับสสฝ่ายค้าน 20%ด้วยตามเงื่อนไขเดิม เห็นชอบ ก็ไปทำประชามติถามประชาชน
แล้วถ้าสภาไม่เห็นชอบล่ะ
ก็ตกไปเลย จบกระบวนการ
นอกเหนือจากกลไกแล้ว เขามีกำหนดกรอบเนื้อหาไว้ไหมว่ารัฐธรรมนูญใหม่ต้องมีอะไรบ้าง
มีกำหนดไว้ 9 ข้อเป็นแนวทาง เช่น ต้องเป็นรัฐเดี่ยว ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ออกแบบสถาบันการเมืองให้ยึดโยงประชาชน ปราบโกงให้มีประสิทธิภาพ รองรับราชการทันสมัย อะไรพวกนี้ เป็นกรอบให้กมธ.ทำงาน
ฟังดูทั้งหมดแล้ว แม้ว่าร่างประชาชนจะได้เป็นร่างหลักแล้ว แต่ก็ยังดูมีอีกหลายด่านที่ต้องผ่านไปให้ได้นะคะ
แน่นอนเลย แค่ชั้นกมธ. 43 คนนี่ก็ต้องคุยกันเยอะแล้ว ไหนจะสสต่างพรรคไหนจะสวอีก
และยังต้องกลับมาโหวตในสภาวาระ2วาระ3อีก
ใช่ ซึ่งวาระ3ก็ยังต้องใช้เสียงสว1ใน 3 อยู่ดี คือ 66 เสียง แล้วก็ต้องเกินกึ่งหนึ่งของสภาทั้งหมดด้วย
ยังไม่นับว่าในชั้นกมธ.อาจจะมีการปรับแก้รายละเอียดเรื่องที่มาส.ส.ร.อีก เพราะร่างภูมิใจไทยเดิมเขาก็เสนออีกแบบหนึ่งเลย
ใช่เลย เสนอให้คนสมัครตรง แล้วสภาคัดเลือกเลย คนละโมเดลกันเลย
แล้วถ้าผ่านสภาไปได้ ก็ยังต้องไปเจอประชามติอีกด่านหนึ่ง
ถูกต้อง ซึ่งผลประชามติก็ไม่มีอะไรแน่นอน
สรุปคือ แม้จะคืบหน้าไปขั้นหนึ่งแล้ว แต่ภารกิจสร้างรัฐธรรมนูญใหม่นี่ยังท้าทายมากๆ รออยู่ข้างหน้า
มากจริง ๆ ทั้งปัจจัยการเมืองที่ไม่แน่นอน กระบวนการที่ซับซ้อน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า เมื่อเรามองปัญหาความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญปัจจุบัน แล้วมองกระบวนการสร้างฉบับใหม่ที่มันก็ดูซับซ้อนมีการต่อรองมีขั้นตอนเยอะแยะ ทั้งในสภาทั้งประชามติ ตัวกระบวนการเองนี่แหละ ทั้งรูปแบบส.ส.ร.การโหวตการทำประชามติ มันจะส่งผลต่อเนื้อหาและที่สำคัญคือความชอบธรรม ในสายตาประชาชน ที่จะยอมรับรัฐธรรมนูญใหม่นี้ในท้ายที่สุดได้มากน้อยแค่ไหน
นั่นสิครับ เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส